กับข้าววะ
สำบายดีพี่น้อง เอาซื้อก็ซื้อติละเฒ่า มันมีอีหยังเนี่ย
แกงขี้เหล็กวะ
โอ้ย เซา ซื้อไปก็บ่กิน
ขับต่อไปบนวี่ น หนู พ พาน
นี่ซื้อปิ้งไก่นี่
800 เมตร
ฮะ
ปิ้งไก่ปิ้งปลานี่ ซื้อไปมื้อนั้นนั่นฮอดบ่กินแม่เนาะ เซาตัวพี่น้อง ซื้อไปมื้อนั้นก็บ่กิน ซ้ำซื้อซอยเพิ่นซื่อๆ แหม
ลงหาเบิ่งแนวกินพี่น้อง ซื้อกับข้าวกับน้ำกันนี่ ไปยัง เข้างาน เดี๋ยวไปฮอดพุ้นบ่มีแนวกิน มันสิยากไงอีก
ไทยรับด่าน เอ้า มันจะคือ นั่นเป็นบ่
ฮะ
จักเจ้า
จ้า สวัสดีจ้า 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 หาเบิ่งกับข้าว มาถึงแล้ว มันบ่ไกล
โอ้ มันเมื่อคืนนี่เล่นอยู่มุกบ่คะ เมื่อคืน
เล่นอยู่มุก ขังไปหยังฝนตกบ่นี่
ติดตามพ่อยุทธตลอดเลย โอ้ย คู่หูขนาดเนาะ เดี๋ยวนี้นะครับ เงาะน้อยนะ เงาะน้อยก็มาแล้วว่ะ
เงาะน้อยเมื่อคืนเพิ่นไปอันพิบูลมังสาหาร
พ่อโจไปวงสองบ่
เมื่อคืนไปเบิ่งวงสอง
อ่ะ เห็นอยู่ เห็น จ้ะ เบิ่งในคลิปอยู่
มื้อแลง มื้อแลงบ่แน่ดอก เพิ่นผู้หันผู้นี่ดอกเพิ่น สองวงได้เฮ็ดจังได๋แล้ว
เทิง ไปป้าลาอีกแล้ว
สวัสดียามเช้าทุกท่านจ้า หมานบ่แม่ หมานบ่
พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ มาแต่มุกดาหาร ฝนตกค่ำยังมาเมื่อคืนนี่
ตกแฮงบ่ทาง
บ่แฮง ตกพอหนหวยนี่
เต้นคักเนาะ
ค่ะ เช้าคือกัน มื้อแลงนี่บ่ตก บ่ตก
เนาะ มื้อคืนตกติแม่ มื้อคืนตกติ
ถึงเวลาเพิ่นก็ตกแง่ๆ
ตกเพราะหนหวย เพราะรำคาญเนี่ย เพราะบ่ให้คนออกบ้านนี่แหม แต่ปานนั้นพี่น้องก็ยังมาหลายอยู่ มาตลาดเฮาตลาดใหญ่เนาะ ทุกมื้อติแม่ หรือเป็นวัน
อันสงเสาร์ค่ะ นี่มีทุกวันค่ะ อันนี้ตลาดเสาร์
จ้ะ
ลงจากห้างก็ขึ้นมาที่เด้อ
มื้ออื่นเช้าหั่นบ่
มื้อคือจากมื้อทางคุณ
มื้อทางพี่ก็มาโค
มื้ออื่นสิไปอันหยังก่อเฒ่า มื้ออื่นสิไปทางพันนา ทางพันนา ทางสว่าง มื้ออื่น
ก็ออกบุญแล้วเนาะ
จ้ะ
มาหาแนวกินแต่ก่อนเลยเนาะ
<laughs> ถึงแล้วจ้า อันนี้แม่แกงหยังนี่
แกงเห็ด อันนี้
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง
จ้า
โซนทางนี้
ใกล้บ้านตัวนี้
จ้า ไม่แน่ ยายจะกลับไปเอ็ดสร้างเอ็ดมา
<laughs> มื้อนี้ติแม่
จ้า
โอ้
ใกล้บ้าน ใกล้บ้านจ้า ใกล้บ้าน
หน่อไม้ก็สามหมก 20 ยายจะขายเมื่อแหละ
ป๊าด สามหมก 20 พะนะเจ้า เดี๋ยวจะน้อยลูกๆมาก่อนแม่ บ่ทันโดนเขากำลังบึ้มๆมาดอก คันว่าซั่นแม่อยากแล้วติ อีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง คันบ่เบิดแม่เก็บไปวางพุ่นเด้อ คราวเดียวเพิบหมดเลย เล่นอยู่ไสก็เล่นอยู่เกาะกลางน้ำ ถือว่าเขาว่า เออ
พอดีจ้า ข้าวเหนียวมีบ่คะ
จักหน่อยได้อแม่ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง หมู่แม่เก็บของไปขายอยู่หั่น บ่ทันได้วางฮอดของหมด พอมันลงรถมา มันก็สิลุมใส่รถเล็กน้อยนั่นน่ะ เขาน่าจะเข้าเส้นพุ่นครับ เพราะนี่ผมหักกลับมาเส้นนี้ซื่อๆ เพราะว่ามันมานาแก มันนาแกแล้วเข้ามานี่ จ้ะ ไปสืบเบิ่งเด้อว่ารถบัสเขามาฮอดไปว่าซั่นน่ะ คันมาฮอดก็พากันออกไปรถ หมด เออ เขาเอาของหวานไปกินจักถ้วยเนี่ย
20 บาท เอาอันนี้ให้พ่อยุทธไปกินได้ อันนี้ให้พ่อยุทธไปกินนะ ให้พ่อยุทธไปกินเด้อ อันนี้
โอ้ย ขอบคุณแม่ ขอบคุณครับ ถ้วยเท่าไหร่
กินมึงนะขนมหนองสังนะ ขนมครกหนองสังนะ
หนองสัง ผ่านจะบอกไปหลายจังหวัดนำนะ
อุ้งอิงน้ำฮ้อนนะเกแต่เช้าคุณใด
จักบาทแม่
นางน่าจะมานอนอยู่พี้ล่ะ
เอาเงินน่ะหนูตัวนั้นไป
ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะน้อยพวกเครื่องดื่มพวกหยังก็จัง
มันหมานเด้อแม่
หมอลำเข้ามาจังไป พากันออกไปขาย
เนาะ
ใส่ซาเล้งใส่
หิ้วไปเลยเนาะ
หิ้วไปเลย
ไปเลย
ไปแม่ พ้อกันจ้า คือกันแม่ คือกัน มันหมาน มันหมาน จ้า ขอบคุณครับ
ครับ
ไปเดินทางเข้างานต่อพี่น้องครับ ไป อีกซอยข้างหน้าก่อน หมอลำมาแล้ว อันนี้เพิ่นหมอลำเลยนี่ แม่นบ่
หัวหมอลำ
หัวหมอลำ
ว่าเป็นหัวเทียง
จอดแล้วเขาก็ไปต่อ
ไปกันต่อ พออยู่พอเอฟซีพี่น้อง
แม่นเบิดตลาดเลย พ่อสาวอันขายนี่กับลูกน้อย คือพ่อนี่ก่อนเนาะ ซ้ำกันบ่
ฮะ
อันสาวขายอันน้ำปั่นนี่ไหม คือพ่อนิกรสนอครอบครัวเพิ่นซ้ำกันน่ะ กับแม่บ้านนิกรกับอันตัวน้อยเพิ่นยังก็น้ำโมติ
น้องน้ำโม
เออ ก็อยู่นำกันก็คือฮอดกันอยู่เด้พี่น้อง ตัวซ้ำกันเลยไหมนะ บ้านใหญ่แต่บ้านหนองสัง เดี๋ยวนี้ซอยเลยเถอะ ทางหมุนเอเลย ซอยหมุนนี่ก็ได้ ซอยหมุนนี่ก็ได้ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ สายไฟ ทางคือแดดคักเลยเนาะ
รถใหญ่เด้
ฮะ
รถใหญ่แล่น
อ๋อ บ่แม่น บ่แม่น มันเป็นดินลาวนี่
มันบางบ่ น่าจะเทบาง
คล้ายๆกับมันหักไหม
ว่าแต่ว่าเบิ่งคือจังบางๆหนึ่งเด้ รอยร้าวคือจังเป็นบางๆ
มาถึงนาแกแต่เช้าแล้วแม่ แต่ว่าทางเขาเจ้ามันกว้างเนาะ สายฟืนสายไฟเขาเจ้าก็เบิ่งดี นครพนม ดินที่ยังดินบ้านข่อยน่ะ บ้านชัยภูมิน่ะ ดินเดียวกันนี่ บักม่วงไว้เท่า คือต้นอยู่นาเขาแต่พันธุ์เดียวกันตัวนี้
ม่วงเขียวใหญ่ มันนี่ได้หมากหยังเฒ่า
ไหน
ลิ้นจี่บ่
200 เมตร เลี้ยวขวา
เออ ทางนครพนมน่ะ มีลิ้นจี่เยอะเด้ลูกไผ่ว่ะ
แม่น ดินเขาเจ้าดี 300 เมตร
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง